หากว่าคุณรัก ปักดวงใจปอง
สวัสดีค่ะ ห้าสิบสอง โมเดิร์นไบค์ สาขาไทยราษฎร์เก้าค่ะ
ใกล้เข้ามานิด ติดเข้ามาสิ ถ้าจะเรียรักสาวต้องก้าวไว้ ลูกกระท้อนนาถ้าจะให้หวาน
มิมนะคะ ฝ่ายขายค่ะ วันนี้มิมจะพาไปชมที่ร้านของเรานะคะ เรามีรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะคะ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นค่าย Honda ค่ะ ทางนี้ก็จะเป็นค่าย Yamaha ของเรานั่นเองนะคะ ที่สำคัญเราไม่ได้มีเท่านี้นะคะ เรายังมีรถไฟฟ้าด้วยนะคะ สามารถจดทะเบียนได้เหมือนกัน มีรถทุกรุ่นทุกแบรนด์เลยจริง ๆนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจลองเข้ามาพูดคุยกับเซลล์ฝ่ายขาย มิมแล้วก็พี่เอ๋ของเราได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกโซนหนึ่งนะคะ เป็นยังไงต้องไปดูเลยค่ะ
หากว่าคุณรัก ปักดวงใจปอง แต่คุณมัวนั่งมอง
นี่นะคะน้องมิมก็จะพามาดูอีกโซนหนึ่งนะคะ นั่นก็คือศูนย์บริการมาตรฐานของเรานั่นเองนะคะ นี่ค่ะพี่ๆช่างของเรากำลังทำงานกันอยู่เลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อช่างโยนะครับ ค่อยค่อยพบรักทานหวานขึ้นมาได้ หากว่าชอบฉัน
นี่นะคะเรามีบริการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเช็คระยะแล้วก็ซ่อมแซมบำรุงต่างๆเลยนะคะ เชิญได้ที่ ห้าสิบสอง โมเดิร์นไบค์ สาขาไทยราษฎร์เก้าของเราได้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นของแถมที่เราแถมให้กับลูกค้าทุกท่านที่มาออกรถกับเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมวกเต็มใบ หมวกครึ่งใบ เสื้อคลุม ห้าสิบสอง กรอบป้ายและแคปซูลนะคะ แถมที่สำคัญเลยนะคะ ยังฟรีทะเบียนพรบและประกันรถหายให้อีกหนึ่งปีค่ะ ตอนนี้ ห้าสิบสอง โมเดิร์นไบค์ของเรามีโปรโมชั่นส่วนลดสูงสุดถึง สองหมื่น บาทเลยนะคะ ออกรถง่ายเพียงใช้บัตรประชาชนใบเดียว มาคนเดียวก็สามารถออกรถได้นะคะ ไม่ต้องมีคนค้ำให้ยุ่งยากเลย และใครสนใจนะคะ ทักมาที่เพจ Facebook และเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
หวานขึ้นมาได้ หากว่าชอบฉัน มันมาเอาใจ